ฉันไม่ได้เอาหน้าเข้าโบสถ์นะ
อ้าวเห็นหิ้วมาผมก็นึกว่าปูปู
<laughs> พ่อหนุ่ม มีธุระอะไรล่ะพาเมียมาหาข้าเนี่ย
อุ้ย <laughs> ไม่ใช่เมียอาจารย์
อ้าวนั่นนั่นใคร
อันนี้ผู้บริหารอาจารย์
หน้าเหี้ยๆอย่างเงี้ยผู้บริหาร
ครับหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าบอสครับผม
ค่ะ
โอ้บอส
ครับ
ใครเขาแนะนำมาล่ะพ่อหนู
ชื่อเสียงก็ล่ำลือนะอาจารย์ฉันก็เลยพาบอสเข้ามา
ใช่ไหมล่ะ
ชื่อเสียงอาจารย์นี่ขจรกระจาย จนฉันนี่อดรนทนไม่ได้
เออ
ผีเยอะที่โรงแรมฉันก็เลยต้องพาบอสเข้ามา
ไอ้นี่โง่เฮงดีดูคนเป็นนี่
จ้า
แสดงว่าข่าวเขาลือว่าฉันเก่งนะเซ
แหมข่าวลือกระพือกันไปไกล
พูดแล้วจะหาว่าคุยนะ
คุยได้เลยอาจารย์
ฮะไม่ว่าจะเป็นผีดิบ
โอ้โห
ผีกระหังผีกระสือ
โอ้โห
ผีตายท้องกลมผีเด็กแม่ลูกอ่อนฉันปราบมาหมดแล้วให้มันมาบนฟ้าให้มันมาใต้ดินให้มันติดปีกบินกูจะปราบให้ราบราบราบ
สมคำร่ำลือจริงๆ
ดุไหมล่ะผีอ่ะ
ดุมากๆค่ะ
จริงเหรอ
พวกเราอดรนทนไม่ได้จริงแขกที่โรงแรมนี่พักกันไม่ได้เลยอาจารย์มันตามหลอกตามหลอนจนพวกฉันเนี่ยต้องมาหาอาจารย์นี่แหละ
แสดงว่าผีตัวเนี้ยมันเฮี้ยนใช่ไหม
สุดเฮี้ยนเลยอาจารย์
งั้นมันต้องเจอกับกูมันยังไม่รู้ฤทธิ์เดชของกูซะแล้ว <laughs> แต่การจะไปอะนะมันก็ไม่ใช่ไปปราบกันง่ายๆมันก็ต้องมีค่าครูกันหน่อย
จ้ะ ครูทำอะไรผิดแล้วไปฆ่าเขาล่ะอาจารย์
เคยโดนถีบหน้าไหมลูก
โอ้อาจารย์ผมก็หยอกอาจารย์เล่นอยากให้อาจารย์สนุกสนานนะอาจารย์จ๋า
เออ
ค่าครูเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องเอาตังค์ให้อาจารย์เขา
พูดเก่งนะ
จ้ะ <laughs> ไม่ใช่เมียนะ
ไม่ใช่นะ
ผู้บริหาร
อ่า
อาจารย์คิดเท่าไหร่
คิดเท่าไหร่โรงแรมนั่นสร้างเท่าไหร่
ห้า
ห้าสิบบาทเหรอ
ห้าล้าน
ห้าล้าน
ฉันเอาเท่านั้นแหละ
โอ้โหฉันคิดว่ามันจะแพงไปนะอาจารย์นะลดให้สักหน่อยไม่ได้เหรอ
นี่ฉันล้อเล่นนะ
อ๋อ
ฉันไม่เรียกถึงขนาดนั้นหรอกฉันได้เป็นหมอที่มีชื่อเสียงโด่งดังหนังสือพิมพ์ลงกันเกรียงกาวปราบทั้งประเทศไทยทั้งประเทศนอกฉันเก่งมากๆเอาง่ายๆเรียกกันแบบไม่ต้องต่อกันแล้วกันห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อย่าต่อนะไม่มีทางนี่ฉันช่วยฉันเซลสุดๆแล้ว
ฉันสู้ได้เต็มที่พันเจ็ดอาจารย์
ตกลง
อ้าว
อ้าว
ไหนบอกไม่ให้ต่อไง
ข้าเรียกให้เองต่ออยู่แล้ว
โอ้โหอาจารย์ ตกลงราคาที่พันเจ็ดใช่ไหม
ใช่
ถ้าอาจารย์ปราบผีเก่งจริงแล้วก็ ฉันจะเพิ่มให้อาจารย์อีกห้าร้อยเป็นสองพันสอง
เออเดี๋ยว ก่อนจะไปเนี่ยนะ <laughs> จู่ๆจะไปเลยนะมันไม่ใช่ที่ มันต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อน
ดูเลิกดูยามเอางี้แล้วกันอาจารย์เลิกยามไม่ต้องดูเดี๋ยวเพิ่มให้แปดร้อยแล้วแถมผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อืม ไปเดี๋ยวนี้เล
อ้าว
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ดูเลิกแล้วเหรออาจารย์
ไม่ต้องดูเลิกแล้ววันเนี้ยเลิกดีที่สุดไป
อ้าวอาจารย์รอด้วยอาจารย์